ในตอนนี้นะครับซองใหม่อย่าง eevee Grove นะครับที่เป็น Mini Booster Pack หรือว่า Theme Booster Pack เนี่ยก็อัปเดตเข้ามาในเกมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับรวมไปถึง ตามหน้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับที่เป็น Database ให้เราแบบได้ดูการ์ดทั้งหมดเนี่ยก็อัปเดต การ์ดในซองนี้ทั้งหมดเนี่ยมาให้เราได้ดูกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะพาทุกคนมาดูการ์ดที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้พูดถึงการ์ดที่เรานั่งวิเคราะห์ไปในช่วงที่เห็นใน PV แล้วนะครับแต่ว่าจะมาพูดถึงการ์ดที่เพิ่งจะมาได้เห็นในวันที่อัปเดตเนี่ยเป็นครั้งแรกกัน ซึ่งจะมีการ์ดอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับเริ่มต้นกันที่แก๊ง eevee ครับก็จะมีการ์ด 3 ใบนะครับที่ไม่ได้เป็นการ์ด EX นะครับแต่ว่ามีลักษณะการใช้งานที่น่าสนใจมากๆ ใบแรกก็คือ Booster นะครับ Booster เนี่ยมีความสามารถในการที่จะเติม Energy นะครับไฟจาก Energy Zone เนี่ยไปแปะให้กับ 1 โปเกมอนที่อยู่บน bench โดยไม่ได้มีการ fix เลยนะครับว่าจะเป็นโปเกมอนประเภทอะไร ดังนั้นไม่ว่าโปเกมอนที่อยู่บน bench จะเป็นประเภทไฟหรือว่าประเภทอะไรก็แล้วแต่เนี่ย Booster สามารถที่จะแปะ Energy ไฟให้ได้เลยเป็นจำนวน 1 เม็ดแต่ว่าอาจจะ ติดปัญหานิดนึงตรงที่ move นี้เนี่ยมันดันใช้ 2 Energy มันก็เลยค่อนข้างที่จะช้า ถ้าเทียบกับโปเกมอนที่มีความสามารถในการติดจี้เหมือนกัน อย่างเช่นมานาฟี่อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่ว่าข้อดีของการ์ดใบนี้ก็คือเลือดมันเยอะ แล้วก็มันพอที่จะทำ damage ได้บ้างนะครับ อยู่ที่ 40 หน่วยด้วยกัน การ์ดใบนี้น่าสนใจ สามารถเอาไปใช้ combo กับ Booster EX ก็ได้นะครับ รวมไปถึงถ้าในอนาคตหรือว่าณปัจจุบันเนี่ยมันมี deck อะไรที่ไม่ได้แบบว่า fix ว่าจะต้องใช้จี้ประเภทใดประเภทหนึ่งเป็นพิเศษเนี่ย ผมว่า Booster เนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่สามารถเอาไปใช้ในการเติมจี้ให้กับ deck นั้นได้นะครับ การ์ดใบต่อมาที่น่าสนใจมากๆตอนนี้เราได้ข้อสรุปแล้วนะครับ หลังจากช่วงที่ PV ปล่อยออกมาเนี่ยเราก็นั่งเถียงกันว่าสรุปสุดท้ายแล้วเอฟี่ใบนี้มีความสามารถอะไรนะครับ สรุปเลยก็คือ เอฟี่เนี่ยจะทำการนับ Energy จากโปเกมอนของฝั่งตรงข้ามทุกใบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดโปเกมอนของฝั่งตรงข้ามที่อยู่บน bench หรือว่าอยู่บน Active Zone นะครับ จากนั้นพอนับเสร็จแล้วก็จะทำ damage นะครับให้กับการ์ดโปเกมอนที่อยู่บน Active Zone ของฝั่งตรงข้าม ยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น บน Active Zone เนี่ยอาจจะมี Darkrai EX นะครับ แล้วก็บน bench เนี่ยอาจจะมี Giratina EX ซึ่งในทุกครั้งที่ Giratina EX เนี่ยทำการชาร์จจี้ หรือว่าเขาก็บังเอิญเผลอติดจี้ให้กับ Darkrai เพื่อทำ damage 20 ให้กับการ์ดฝั่งเราด้วยเนี่ย นั่นแหละครับ จี้ของทั้ง Darkrai แล้วก็จี้ของ Giratina เนี่ยมันจะถูกเอามารวมนับ แล้วก็ทำ damage ก็เลยทำให้เอฟี่เนี่ยสามารถที่จะทำ damage ได้แรงมากๆ และไม่แน่นะ ผมว่าเอฟี่เนี่ยน่าจะเป็นการ์ดที่เอามาใช้แก้ deck กิราติน่าดาร์กไลโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่า เนี่ยเท่าที่เราเล่นมาเกือบ 5 ชั่วโมงเนี่ยคนดูหลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเอฟี่เนี่ยเป็นหนึ่งในการ์ดที่ค่อนข้างเก่ง แล้วเป็นการ์ดธรรมดาไม่ใช่การ์ดEX ด้วยนะครับ ก็ดูน่าสนใจดีอ่ะแล้วก็สำหรับการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับที่เรียกได้ว่ามาแรงแซงทางโค้งมากๆ นั่นก็คือนิมเฟียนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะไปโฟกัสที่นิมเฟีย EX เพราะว่ามันเป็นการ์ดที่น่ารักแล้วก็ความสามารถน่าสนใจ แต่ว่าน่าสนใจในเชิงของการเป็นการ์ด support นะครับ เพราะว่าเป็นการ์ดที่มีความสามารถในการจั่วการ์ดแล้วก็อาจจะทำ damage ได้นิดหน่อย แต่ว่านิมเฟียธรรมดาเนี่ยเป็นการ์ดที่ทำ damage ได้ดีมากๆทุกคน ตัว Move นะครับจะติด 2 จี้ครับ เพื่อทำ damage ตั้งต้นเนี่ยอยู่ที่ 40 แล้วก็ถ้าบน bench ของเรานะครับมีการ์ดโปเกมอนที่เป็นร่างวิวัฒนาการเนี่ยจะทำให้นิมเฟียเนี่ยทำ damage ได้มากขึ้นเป็นจำนวน 30 หน่วย ต่อการ์ด EVO 1 ใบ ความสามารถเนี่ยจะคล้ายๆกับปิกาจูแล้วก็อาเซอุสเนาะ แต่ว่าอาจจะมีเงื่อนไขเยอะกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันเล่นได้ง่ายมากเพราะอะไร เพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ย deck พลังจิตเนี่ยมันมีพวกการ์ดจั่วการ์ดอะไรเยอะอะเอาง่ายๆ ถ้าเราเอาไปเล่นกับน้องเห็ดที่มีความสามารถในการจั่วการ์ดอะน้องเห็ดม่วงก็เป็นการ์ด Evolution เหมือนกัน เป็นโปเกมอน2ร่างนะครับ อ่ะเนี่ยก็ช่วยเพิ่ม damage ให้นิมเฟียได้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราอาจจะติดนิมเฟีย EX มาใบหนึ่งอะไรเงี้ย ก็จะทำให้การ์ดใบนี้ทำ damage ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ผมว่าก็เป็นการ์ดอีกหนึ่งใบครับของร่างอีบุยที่ทำ damage ได้ดี แล้วคิดว่าน่าจะเป็นการที่คนน่าจะหยิบมาใช้เยอะใน patch นี้นะครับ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปในบรรดาแก๊งอีบุยทั้งหมดที่ไม่ใช่การ์ด EX นะ top 3 ที่น่าสนใจสำหรับผมเลยแน่นอนครับ บูสเตอร์เนี่ยผมให้เป็นอันดับ 3 นะครับนิมเฟียเนี่ยผมให้เป็นอันดับ 2 เพราะว่ามันก็ยังมีเงื่อนไขในการใช้งาน นั่นก็คือเราก็จำเป็นที่จะต้องแบบ EVO โปเกมอนเป็นจำนวน 3 ใบที่อยู่บน bench นะครับ ถึงจะทำ damage ได้แรงๆ แต่ว่าเอฟี่เนี่ยผมให้เป็นการ์ดที่ดีที่สุดในบรรดาร่างทั้งหมดของ e b u ในครั้งนี้เลยนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าไม่นับ top 3 มีใบไหนอีกที่น่าสนใจก็อาจจะมีกราเซียครับที่มีความอิสระในการสร้างความเสียหายแล้วก็ใช้จี้ไม่เยอะมากนะครับ รองลงมาก็จะเป็นแบ็กกี้ครับ ก็จะเน้นไปที่เรื่องของการปั่นป่วน แล้วก็ยืนรับ damage ได้บ้างนะครับ ส่วนลีเฟีย ตอนแรกอ่ะคิดว่าถ้าเอาไปเล่นกับจาโรด้าน่าจะสามารถทำ damage ได้แรงขึ้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะด้วยเลือดด้วยพลังโจมตีอ่ะมันดูเป็นการ์ดที่เน้นใช้ช่วงต้นเกมเนาะ ถ้าเราแบบทำจาโรด้าได้ช้า มันก็จะทำให้รีเฟียช้าตามไปด้วย นั่นแหละครับปัญหา ก็เลยรู้สึกว่า concept ในการใช้งานเหมือนจะดี แต่ว่าพอใช้งานจริงแล้วดูจะช้าไปสักหน่อยนะครับ อ่ะนี่เป็นการ์ดชุดแรกนะครับที่น่าสนใจ การ์ดชุดที่2นะครับเป็นเซตของหวานนะครับ เป็นเซตของหวาน เราจะเรียกเซตนี้ว่าเซต Sweet Relay กันแล้วกันเนาะ ใน PV เนี่ยเราเห็นการ์ดที่มีความสามารถในการใช้ Sweet Relay เนี่ยแค่ไม่กี่ใบ แต่ว่าพอ ซองการ์ดอัปเดตเข้ามาจริงๆอ่ะมันมีให้เราได้ใช้เยอะกว่านี้ และดูเหมือนว่า deck เนี้ยก็น่าจะเป็น deck ที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยสนุกได้มากยิ่งขึ้นใน patch นี้ เพราะว่ามันมี combo หลายอย่างที่น่าสนใจอ่ะสำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปวิเคราะห์การ์ดจาก PV ก่อนหน้านี้มาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก่อนละกันเนาะ Switch Relay เนี่ยจะมีความสามารถคล้ายๆกันกับพวกการ์ดที่เราเคยใช้มาก่อนหน้านี้ที่ ยิ่งทำ damage อยู่บน Active Zone ได้นานเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำ damage ได้แรงขึ้นยกตัวอย่างเช่นโทเกคิสอย่างเงี้ยที่ตี turn แรกอาจจะยังไม่แรงมาก แต่ว่าถ้าได้มีโอกาสได้ตีต่อใน turn ถัดๆไปก็จะทำ damage ได้แรงขึ้น Switch Relay จะมีลักษณะการใช้งานคล้ายๆกันครับ ก็คือตีครั้งแรกก็อาจจะทำ damage แค่ 10 แต่ว่าหลังจากนั้นจะทำ damage ได้แรงขึ้นไปอีกเป็นจำนวน 20 แต่ว่า Switch Relay เนี่ยจะมีข้อดีกว่าโทเกคิสตรงที่มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นโทเกคิสใบเดิม ทำ damage ขอแค่มีการ์ดโปเกมอนที่สามารถใช้ Switch Relay ใน turn ก่อนหน้า turn ต่อไปจะใช้เป็นการ์ดโปเกมอนใบไหนก็ได้ที่มีความสามารถในการใช้ Switch Relay เหมือนกัน มันจะยังคงนับ damage ให้อยู่อ่ะสมมุติว่าเราใช้ใบนี้ แล้วใบนี้แบบอาจจะถูกตีน็อกเอาท์ไป หรือว่าถูกบังคับ retreat เราก็สามารถที่จะใช้ใบอื่นที่มีความสามารถในการ ใช้ Switch Relay เนี่ยมาทำ damage ต่อได้ด้วยเช่นเดียวกันอ่ะอย่างใบเนี้ย damage ตั้งต้นอยู่ที่ 30 แต่ว่าถ้า turn ก่อนหน้าเนี่ยมีโปเกมอนที่ใช้ Switch Relay มา damage ก็จะเพิ่มเข้าไปอีก 60 นะครับ damage มันก็จะแรงขึ้นประมาณนี้ แต่ว่าความสนุกของมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะว่ามันยังมีการ์ดที่สามารถที่จะรวมเอา stack ทั้งหมดนะครับที่เราใช้ Switch Relay ตั้งแต่เริ่มเกมมาจนถึงตอนที่เราจะใช้การ์ดใบนี้เนี่ยมันจะเอาจำนวนทั้งหมดเนี่ยมานับรวมกันแล้วทำ damage ตัว skill เนี่ยจะมีชื่อว่า Switch Overload นะครับ ความสามารถก็คือในทุกครั้งที่เราใช้ Switch Relay นะครับ มันจะสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นเป็นจำนวน 40 หน่วยยกตัวอย่างเช่นก่อนที่เราจะใช้การ์ดใบนี้เนี่ย ถ้าเราใช้การ์ดพวกนี้ นะครับ ด้วยการใช้ Move Switch Relay โจมตีศัตรูสมมติ 3 ครั้งก็เอา 40 คูณ 3 ถ้าใช้ 4 ครั้งก็เอา 40 คูณ 4 ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ ทีนี้มีโปเกมอนเซตไหนนะครับที่สามารถใช้ Switch Relay ได้บ้างอ่ะโอเค แน่นอนแหละ ในส่วนของพลังจิตเนี่ย ก็จะมี ใบนี้นะครับ ใบที่ 1 ใบที่ 2 นะครับ ใบที่ 3 แล้วก็จะมี ใบนี้นะครับที่เอาไว้ใช้ปิดจบ damage แต่นอกเหนือจากพลังจิตจริงๆ ยังมีใบอื่นอีกนะครับ ก็จะมีธาตุน้ำนะครับ นี่ก็จะมีผมจำชื่อไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะครับ เป็นน้องไอศครีมแล้วกันอะเรียกแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ นี่ก็จะมี Sweet Relay เหมือนกันนะครับ2ใบ แต่ว่าร่าง 3 เนี่ยอาจจะไม่ได้ combo อะไรกันเป็นพิเศษนะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเอาแบบ combo Sweet Relay ไปใช้งานเนี่ยอาจจะใส่ไปแค่ร่าง 1 แล้วก็ร่าง 2 ก็พอ ถามว่ามันน่าสนใจยังไง เพราะด้วยความที่เป็นโปเกมอนน้ำนะครับโปเกมอนน้ำแล้วมันต้องติดจี้น้ำแต่ว่าพวกพลังจิตเนี่ยพวกเนี้ยมันไม่ได้ fix ว่าจะต้องติดจี้อะไร ดังนั้นเราสามารถเล่นเป็นจี้น้ำได้นะครับ จะได้สามารถใช้ อิริดะนะครับช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับการ์ดโปเกมอนทั้งหมดที่อยู่บนบอร์ดที่ติดจี้น้ำได้นะครับ คือการ์ดพวกนี้เราจะเห็นได้ว่าพลังชีวิตมันค่อนข้างต่ำ ดังนั้นถ้าเรามีการ์ดมาช่วยทำให้ยืนได้ดีขึ้นนะผมว่ามันก็น่าจะทำให้การเล่นสนุกเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้ตามไปด้วยนะครับอ่ะสุดท้ายเลยนะครับก็คือ 2 ใบนี้นะครับนี่เป็นมังกรแอปเปิลนะครับ ร่าง 2 เนี่ยมี Sweet Relay ครับแต่ว่าร่าง1เนี่ยไม่มีอะไรเลย ดังนั้นส่วนตัวผมเลยรู้สึกว่า 2 ใบนี้น่าจะไม่ค่อยเข้าพวกเท่าไหร่ แถมมันยัง fix ว่าจะต้องใช้เป็นจี้หญ้าด้วยนะครับ คือข้อดีของการที่เป็นโปเกมอนประเภทหญ้าโอเคแหละ มันสามารถที่จะติดผ้าคลุมหญ้าก็จะเพิ่มพลังชีวิตไปได้อีก 30 แล้วก็สามารถที่จะใช้เอริกะได้ แต่ว่าถ้าเทียบกับ การไปใช้งานร่วมกันกับเซตโปเกมอนน้ำอ่ะผมว่าเซตโปเกมอนน้ำน่าจะตอบโจทย์กว่านะครับอ่ะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเซตของหวาน ทีนี้ มีการ์ดอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะครับ ก็จะมีการ์ด support นะครับกับการ์ด item ที่เราได้เห็นเพิ่มเติมนอกเหนือจากตัว PV นะครับ ก็จะมีLeftover นะครับหรือว่า Apple เป็นการ์ดโปเกมอน 2 นะครับหรือว่าเป็นการ์ด item ที่เอาไปติดกับการ์ดโปเกมอนนะครับ ความสามารถก็คือเมื่อจบ turn นะครับ โปเกมอนที่ติด item ชิ้นนี้และยืนอยู่บน Active Zone เนี่ยจะได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นจำนวน 10 หน่วยด้วยกันนะครับ ผมว่ามันเป็นการ์ดที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้กับการ์ด EX ใบใหม่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ มันเป็นการ์ดที่เหมือนถูกออกแบบมาให้สามารถใช้งานร่วมกันได้เป็นอย่างดีเลย แต่ว่าก็นั่นแหละ มันก็สามารถที่จะพลิกแพลงเอาไปใช้งานร่วมกันกับการ์ดโปเกมอนอื่นๆได้ด้วย โดยเฉพาะพวกการ์ดโปเกมอนที่จะต้องยืนรับ damage บน Active Zone ในช่วงต้นถึงกลางเกมนะครับ การได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นจำนวน 10 หน่วยในทุกๆ turn อ่ะ บางทีมันก็อาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีการ์ดsupport นะครับ เป็นการ์ดเทรนเนอร์ใบใหม่อีกหนึ่งใบที่เราไม่ได้เห็นจากตัว PV นะครับ นั่นก็คือการ์ดใบนี้นั่นเอง การ์ดใบนี้น่าสนใจยังไงนะครับ ก็คือ มันจะเป็นการ์ดที่เอาไว้ใช้ร่วมกันกับการ์ดโปเกมอน 3 ใบด้วยกัน นั่นก็คือ Juniper EX ครับ กาโอกาเอ็น EX แล้วก็ไพมารีนา EX นะครับ ความสามารถก็คือเมื่อเราใช้งานการ์ดใบนี้แล้วจะทำให้โปเกมอน 3 ใบที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้เนี่ยทำ damage ได้แรงขึ้นเป็นจำนวน 30 หน่วยด้วยกัน ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ทีนี้ก็อาจจะมีคนสงสัยว่า เฮ้ย แล้วแบบนี้มันก็จะต้องดีกว่า Giovanni หรือว่า Red หรือเปล่า อ่ะคำตอบก็คือมันดีกว่าอยู่แล้วครับ ในแง่ของตัวเลข เพราะว่า Giovanni ทำ damage แค่ 10 นะฮะ เลสทำ damage ได้ 20 แต่ว่าก็จะมีการ fix ว่าจะต้องทำ damage กับโปเกมอน EX ด้วยกันเท่านั้นนะครับ แต่การ์ดใบนี้ทำ damage ได้ตั้ง 30 เลย แต่ทีเนี้ยถามว่าแล้วมันแบบมีข้อเสียยังไงถ้าเทียบกับ Giovanni กับเลสคำตอบก็คือด้วยความที่ทั้งจูเนเปอร์กับโอกาเอ็นแล้วก็ไพมารีน่าเนี่ยเป็นโปเกมอน 3 ร่าง ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราไม่สามารถ EVO 3 ร่างได้ เราก็ไม่สามารถที่จะใช้งานการ support ใบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะที่ Giovanni กับเลสต่อให้บนบอร์ดของเราเนี่ยเป็นโปเกมอนร่าง 1 หรือเป็นโปเกมอนร่าง 2 มันก็สามารถใช้เพิ่ม damage ได้นึกออกปะมันก็จะมีข้อแตกต่างกันประมาณนี้ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ถือเป็นการ์ดที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันทำให้การ์ดโปเกมอนที่อยู่มาตั้งแต่ patch ก่อนหน้าเนี่ยมีบทบาทในการแบบใช้งานเนี่ยที่ดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคแหละไพมารีน่าเนี่ยเป็นการ์ดใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใน patch นี้นะครับ แต่ว่าอย่างจูเนเปอร์กับกาโอกาเอ็นเนี่ยคืออยู่มาตั้งแต่ patch ก่อนหน้าเนาะนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะอยู่จะมีการ์ดที่จะมาช่วย support ให้ damage มันดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่ชอบเล่นโปเกมอน1ใน 3นะครับใบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะหยิบเอาการ์ดใบนี้นะครับติดเข้าไปใน deck เพื่อเพิ่ม damage เพิ่มเติมได้ โอเคนะครับ จบในส่วนของการ์ด support ไปแล้วทีนี้เรามาดูการ์ด EX กันบ้างนะครับที่ ไม่ได้เห็นตอน PV แต่ว่าอัปเดตเข้ามาให้เราได้เล่นกันในตอนที่ซอง eevee Grove เข้ามานะครับ ก็คือ Primarina EX ครับกับ Kairiu EX นะครับ Primarina EX เนี่ย ส่วนตัวผมนะ ผมรู้สึกว่าเป็นการ์ดโปเกมอนที่น่าสนใจ เพราะว่าโปเกมอน 3 ร่าง เราพูดกันตลอดเนาะว่าทุกวันนี้เนี่ยมันมี Rare Candy นะครับ อัปเดตเข้ามาทำให้เราทำโปเกมอน 3 ร่างได้ไวขึ้น แต่การ EVO ไวอย่างเดียวอ่ะบางทีมันไม่ช่วย เพราะว่าถ้า EVO ไวแต่ไม่ได้ตีมันก็ไม่มีประโยชน์เนาะแต่ว่าไพมารีน่าเนี่ยเอาจริงๆนะจะคล้ายๆกับกาโอกาเอ็นเลยก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราแบบโชคดี EVO ไพมารีน่าได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆ เราก็เริ่มสามารถสร้างความเสียหายได้เลยนะครับ1จี้ครับจะสามารถใช้ Hydro Pump ทำ damage เป็นจำนวน 40 หน่วย แล้วก็ถ้าเราติดอีก 1 จี้นะครับเราสามารถใช้ Hydro Pump ซ้ำได้ แต่ว่า damage เนี่ยจะเพิ่มเข้าไปอีก 40 นะครับเป็นจำนวน 80 ด้วยกัน แล้วก็ถ้าติด 3 จี้นะครับก็จะทำ damage เพิ่มได้อีกเป็นจำนวน 100 หน่วยด้วยกัน พร้อมทั้งฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับเป็นจำนวน 20 หน่วย นั่นหมายความว่าไพมารีน่าเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้แรงขึ้นเรื่อยๆ ตามปริมาณ Energy ที่ติดเลย ติด 1 จี้ตี 40 ติด 2 จี้ตี 80 ติด 3 จี้ตี 100 แล้วก็ฮิวตัวเองได้ด้วยนะครับผมว่า นี่แหละ deck น้ำน่าจะกลับมาในช่วง patch นี้แหละนะครับ ด้วยการมาของไพมารีนาผมลองเล่นดูแล้วนะครับ ดูเป็นการ์ดที่ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะพลังชีวิตก็เยอะ พลังโจมตีถึงแม้ว่าจะไม่เยอะมาก แต่อย่าลืมว่าเรามีการ์ด support ใบใหม่ที่มาช่วยเติม damage ให้นะครับ ผมคิดว่าก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานอยู่ การ์ดใบต่อมานะครับก็คือไคริว EX ครับ เป็นการ์ด EX มังกรใบใหม่เนาะในส่วนของพลังชีวิตเนี่ยก็เยอะกว่าไคริวธรรมดานะครับ ส่วนการโจมตีเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากเดิมพอสมควร ใช้จี้น้อยลงครับ จากเดิมเนี่ยจะใช้เป็นน้ำ1ไฟฟ้า 1 แล้วก็อะไรก็ได้อีก 2 เนาะเพื่อทำ damage เป็นจำนวน 200 แต่ว่าจะทำการกระจาย damage นะครับครั้งละ 50 เป็นจำนวน 4 ครั้ง ให้กับการ์ดใบไหนก็ได้นะครับที่อยู่บนบอร์ดแต่เราไม่สามารถ control ได้ แต่ว่าพอมาเป็นการ์ดใบนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นการสร้างความเสียหาย 180 หน่วยนะครับให้กับการ์ดโปเกมอนที่อยู่บนActive Zone แต่ว่าก็จะมี debuff นิดหน่อยก็คือหลังจากที่เราสร้างความเสียหายไปแล้วเนี่ย turn ต่อไปจะไม่สามารถสร้างความเสียหายได้นะครับไคริวเนี่ยต้องบอกว่าเราไม่สามารถที่จะใช้ trick เหมือนกันกับพวกพี่ยุงของ patch Ultra Beast ได้ เพราะว่ามันไม่มีการ์ดที่จะมาช่วยโยกนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใช้ Leaf โยกลงได้ แต่ว่าด้วยกติกาที่เราแบบจะสามารถ retreat ได้เพียงแค่ครั้งเดียว แล้วไม่สามารถ retreat กลับไปได้เนี่ย มันก็จะมีปัญหา เว้นแต่ว่าเราจะ retreat แล้วเอาฟอสซิลขึ้นไปบน Active Zone แล้วก็ดิสฟอสซิลทิ้งก็สามารถที่จะดึงไคริวขึ้น Active Zone ได้อีกครั้ง แต่ส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะไม่มีปัญหาก็ได้นะ คือผมคิดว่าไคริวอ่ะด้วยความที่มันมีพลังชีวิต แล้วก็พลังโจมตีที่ค่อนข้างเยอะอะเนาะ การเอาไคริวขึ้น Active Zone ไปสร้างความเสียหายเนี่ย ผมคิดว่ามันก็น่าจะการันตี 1-2 น็อกเอาท์ได้แน่ๆอะถ้าสมมติไปตี EX เนี่ยได้2น็อกเอาท์แน่นอน แต่ถ้าไปตีการ์ดธรรมดาก็ได้แค่1น็อกเอาท์ใช่ไหม ถ้าได้2น็อกเอาท์แล้วอะ turn ต่อไปจะยืนรับ damage สักหน่อยผมคิดว่าไหว เพราะว่า 180 หน่วยนี่คือ การ์ด ใน meta ปัจจุบันน่ะที่สามารถแบบ one hit พวกที่มีพลังชีวิต 180 หน่วยได้อะส่วนตัวผมคิดว่ามีค่อนข้างน้อยนะครับ เว้นแต่ว่าแบบอยู่ๆพวกลิซาดอน EX ใบเก่าหรืออะไรมันจะกลับมาอะถ้าเป็นอย่างนั้นก็อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่นั่นแหละอย่างที่บอกครับ ผมคิดว่า ไคริวใบเนี้ย อาจจะดูน่าสนใจ แต่ว่าอาจจะต้องหา combo เพิ่มเติมอีกหน่อย ในแง่ของพลังชีวิตเนี่ยมี 180 ติดผ้าคลุมก็ 200 พลังโจมตีก็เหมือนกัน ถ้าใช้ร่วมกับเลสก็ 200 อ่ะ 200 ก็คือเก็บ EX ได้ทุกใบแน่นอนนะครับนะตอนนี้ จริงๆมี EX อีกใบหนึ่งนะ <laughs> นั่นก็คือคาบิกอนหรือว่าสโนแลกนะครับ เมื่อกี้ ตกหล่นนิดนึงนะครับ ผมว่าการ์ดใบนี้เนี่ยจะเป็นแท้งที่ดี ใน patch นี้ได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็นั่นแหละ ผมจะใช้คำเดียวกันกับไคริวก็คืออาจจะต้องดู combo เพิ่มเติมอีกหน่อยนะครับ การ์ดใบนี้นะครับตัว ability เนี่ย มีความสามารถก็คือเมื่อจบ turn แล้วนะครับหากคาบิกอนเนี่ยอยู่บน Active Zone จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นจำนวน 20 หน่วย นี่แหละครับ อย่างที่ผมบอกว่าทำไมมันถึง combo กับ Apple ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าถ้าคาบิกอนนะครับทำการติด Apple เข้าไปเนี่ย พอเรากดจบ turn เนี่ยคาบิกอนจะฟื้นฟูพลังชีวิต turn ละ 30 กันเลยทีเดียว ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าตัว Move เนี่ยก็ดูใช้ยากตามสไตล์คาบิกอนครับ ที่ผ่านมาคาบิกอนก็ประมาณเนี้ยครับ จะติดจี้เยอะแล้วก็ทำ damage ได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็อาจจะมี debuff ที่ตามมาอย่างเช่น ติดหลับอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อย่างใบนี้เนี่ยก็ใช้ 4 จี้ครับ แต่ว่าเป็นจี้อะไรก็ได้นะครับทำ damage เป็นจำนวน 130 แล้วก็จะเข้าสู่สถานะนอนหลับครับ สามารถแก้ได้ด้วยการใช้พวก Lum Berry หรืออะไรได้ก็จริง แต่ว่าอย่าลืมว่าถ้าใส่ Lum Berry ก็จะไม่สามารถใช้ Apple ได้นะครับ แต่ว่าข้อดีของ Lum Berry คือพอมันแก้เสร็จปุ๊บ มันจะถอด item ทิ้ง พอถอด item ทิ้งเราก็สามารถที่จะใส่ Apple ตามก็ได้ อันนี้คือเป็นไอเดียเฉยๆนะ ไม่ได้บอกว่าจะสามารถเอาไปใช้งานได้จริงนะครับ หรือว่าจริงๆมันก็มีน้องพวงหลีดที่มีความสามารถในการที่จะช่วยป้องกันสถานะผิดปกติให้กับการ์ดโปเกมอนที่อยู่บน Active Zone แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าจะต้องติดจี้พลังจิตด้วยใช่ไหมนั่นแหละก็นั่นแหละอาจจะเลือกติดเป็นจี้พลังจิตไปนะครับ อาจจะติดอยู่นิดเดียวนะคาบิกอนนะส่วนตัวผมรู้สึกว่าเลือดมันแอบน้อยไปหน่อยแต่เข้าใจได้ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นโปเกมอน basic เนาะนะครับการที่มีเลือดประมาณ 160 170 อะไรประมาณนี้มันเป็นตัวเลขที่กำลังดีอยู่แล้ว ก็อาจจะต้องมีผ้าคลุมหรือว่ามีอะไรติดไปด้วยหรือเปล่านี่ต้องดูอีกทีนึงมัน คือผมรู้สึกว่าคาบิกอนอ่ะมันดูจะต้องใช้นู่นนี่นั่นเยอะ แต่เท่าที่ฟังมา ผมว่าคนดูก็อาจจะรู้สึกได้ว่า เฮ้ยพี่แต่พี่อย่าลืมว่าการ์ดโปเกมอน1ใบอ่ะมันใส่ item ได้แค่1ชิ้นนั่นแหละครับ มันเลยเป็นปัญหาว่าเราจะต้องเลือกให้ดีว่าในสถานการณ์นั้นน่ะเราจะเลือกติดอะไรให้กับคาบิกอนดีนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าติด item ใบไหนดีหรือแย่ไปกว่ากันขึ้นอยู่กับสถานการณ์หน้างานตอนนั้น ซึ่งเรื่องนี้ ผู้เล่นอาจจะต้องไปตัดสินใจกันอีกทีนึงนะครับ ว่าตอนนั้นจะใช้อะไรดีถึงจะตอบโจทย์ที่สุดนะฮะ อ่ะนอกเหนือจากนี้มีอะไรอีกครับที่น่าสนใจก็จะมี แก๊งลิงกับกระรอกนะครับลิงเนี่ย จะมี ability นะครับที่มีความสามารถในการช่วยจั่วการ์ด โปเกมอน 2 หรือว่า item ที่ติดกับโปเกมอนนะครับผมไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้มีการ์ดประมาณนี้ไหม เลยไม่กล้าพูดว่าเป็นการ์ดใบแรก <laughs> ของเกมที่แบบว่าทำให้เราจั่วแบบโปเกมอน 2 ได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าอ่ะโอเคนะตอนนี้ ก็มีการ์ดใบนี้นะครับที่มี ability ตรงนี้แล้วซึ่งก็สามารถที่จะเอามา combo กับกระรอกใบนี้ได้นะครับกระรอกใบนี้ก็คือ damage ตั้งต้นเนี่ยจะอยู่ที่50 damage นะครับแล้วก็ ถ้าติดไอเทมถือนะครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 50 เป็นจำนวน 100 สำหรับโปเกมอน ที่ไม่ได้เป็น EX เนี่ย ติด 3G ตี 100 ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างโอเคนะสำหรับผมอะ นะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้การ์ดใบต่อมานะครับ ก็คือน้องมังคุดใบใหม่นะครับ น้องมังคุดก็จะมีความสามารถนะครับในการติด 1 จี้ตี 50 แล้วก็ทำการ random นะครับทำการ หยิบการ์ดที่อยู่ในมือของฝั่งตรงข้ามเนี่ย กลับเข้าไปในสำรับแล้วก็สับนะครับ ก็คือถ้าเราตีมันก็จะเหมือนเป็น feel แบบส่งการ์ดเขากลับเข้าไปในสำรับเรื่อยๆ แต่ย้ำนะว่าไม่ใช่การ discard นะครับ แค่ส่งการ์ดในมือเขาอะกลับเข้าไปในสำรับเฉยๆ ซึ่งมันก็มีโอกาสที่เขาจะจั่วคืนได้นั่นแหละ แต่นั่นอะมันก็เป็นข้อดีตรงที่ เวลาที่เราส่งการ์ดเขากลับเข้ามืออะบางทีเขาอาจจะมีแผนที่จะใช้การ์ดใบนั้นใน turn ถัดไปก็ได้ไง แต่พอโดนส่งกลับเข้าไปในสำรับปุ๊บ มันก็เลยทำให้แบบว่าแผนที่เขาวางไว้ว่าจะเล่นใน turn ต่อไปอ่ะ มันก็ เป็นไปได้ยากขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีของการ์ดใบนี้นะครับ พลังชีวิตผมว่าอยู่ในระดับที่ดีเลยนะ 140 นะครับ แล้วก็จะติดผ้าคลุมของโปเกมอนประเภทหญ้าเข้าไปสักหน่อยก็ 40 50 60 70 ก็เยอะอยู่นะครับ ส่วนการ์ดใบสุดท้ายที่ผมมองว่าก็ดูน่าสนใจดีสำหรับ patch นี้นะครับ นั่นก็คือ Mimikyu นั่นเองนะครับ Mimikyu เนี่ย อธิบายแบบเข้าใจง่ายเลยก็คือมันคือมิวครับ มันคือมิว EX ในเวอร์ชั่นที่จะว่าใช้งานง่ายขึ้นก็ไม่ได้ คือใช้งานง่ายขึ้นในแง่ที่ว่าใช้จี้น้อยลง เพราะว่ามิวเนี่ยมันต้องใช้ 3 จี้ มันถึงจะสามารถ Copy skill ของฝั่งตรงข้ามได้ แต่ว่าพอเป็น Mimikyu เนี่ย Mimikyu ใช้แค่ 2 จี้ครับ แต่สิ่งที่แลกมาก็คือจะต้องทำการโยนเหรียญ ถ้าโยนเหรียญออกหัวถึงจะ Copy ท่าโจมตีของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามที่อยู่บน Active Zone ได้ แต่ถ้าโยนออกก้อยก็คือจะไม่เกิดเอฟเฟกต์ใดๆขึ้นเลย เพราะว่าตัว move เนี่ยมันก็ไม่ได้ มีตัวเลข damage หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมนะว่า Mimikyu อ่ะมันมีการ์ด support ด้วยเนาะนะครับที่สามารถสับเลือด การ์ดที่อยู่บน Active Zone ของฝั่งตรงข้ามกับฝั่งเราได้นะครับ ถ้าเกิดว่าMimikyu โดนตีเหลือเลือดสัก 10 หน่วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะใช้งานการ support แล้วก็ สับเลือดกับฝั่งตรงข้ามได้นะครับ ก็เป็นความสามารถเพิ่มเติมแต่นั่นแหละ โดยภาพรวมของการ์ดใบนี้ก็คือมีความสามารถในการที่จะ Copy ท่าโจมตีของฝั่งตรงข้ามนะครับ และนี่ก็คือการ์ดทั้งหมดนะครับที่น่าสนใจสำหรับผมนะ จริงๆอาจจะมีการ์ดใบอื่นที่น่าสนใจอีก แต่ว่าอ่านนะตอนนี้ยังอาจจะยังแบบนึก combo ที่น่าสนใจไม่ออกก็เลยอาจจะยังไม่ได้แบบว่าน่าสนใจสำหรับเราณตอนนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่เห็นการ์ดใบไหนที่ดูแล้วน่าสนใจ แล้วผมแบบว่าไม่ได้มาพูดให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็หลังจากดูคลิปวิดีโอนี้จบนะครับ ก็ขอให้ทุกคนแบบเปิดได้การ์ดที่ตัวเองอยากได้ในซองนี้กัน เพราะว่าซองนี้เนี่ยนอกจาก การ์ดแต่ละใบมันจะค่อนข้างแบบสวยสดงดงามแล้วก็น่ารักเนาะนะครับ ก็ยังมีความสามารถที่ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งกันด้วยนะครับคิดว่าหลายๆคนก็คงอยากจะเปิดการ์ดในซองนี้เนี่ยมาสะสมกันไม่มากก็น้อยนะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ครับผม Mark Breaker Gamer ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ